ทุกทิศทั่วเทย
ตลาดดอยเวาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ คุณเป็นรถเซลที่ไม่ได้ล็อกรถเอามาเรียน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ น้องลองกองจะพาคุณผู้ชมมากันที่ตลาดดอยเวาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะเขาบอกว่าที่นี่ของถูกมากๆเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจริงหรือไม่ถ้าอยากรู้แล้วตามน้องลองกองมาเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปดูว่าถ้าเราใช้ skill การต่อของนะคะกับแม่ค้าทั้งหลายที่นี่จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ที่สำคัญเราต้องไปชิมฟรีค่ะสวัสดีค่ะ ขายอะไรคะ กางเกงในค่ะ10 ตัว 100 บาทตกตัวละ10 บาทค่ะนะคะบอกเลยกางเกงในตัวนี้ ดีแน่นอนนะคะไม่ย้วยนะคะไม่เสียทรงค่ะซักปุ๊บทิ้งได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้100 บาทครับ
100 บาทค่ะ เป็นพัดจากจีนเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ของแท้เลยนะคะแท้แต่จริงของแท้ค่ะ ผ้าสวยมากบอกเลย อันนี้เป็นผ้าถุงทอมือนะคะราคา250 บาทเชื่อว่าสามารถลดลงได้อีกนะคะแล้วก็เสื้อนี่ดู มันเหมาะกับฉันมากนะคะ บอกเลย บอกเลย เนาะ แต่ที่สำคัญคือ แม่ค้าไปไหนคะ แม่ค้าไปไหน อันนี้คือ ธนาคารใช่ไหมคะ
ธนาคารใช่ครับ
ธนาคารเวลาใช้เนี่ยก็ฝนยังไงอะคะ
อันนี้ใส่น้ำบนตรงเนี้ยครับ
ใส่น้ำ
เอานี่มันฝนแบบนี้แล้วก็ทาได้เลย
แบบ อ๋อแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหม
แบบนี้ไม่ได้ครับต้อง
เพราะว่าเขาใช้ตร
ตรงเนี้ยครับ
งบริเวณนี้นะคะบริเวณเปลือกไม้นะคะที่จะใช้เนาะ โอเค แล้วก็มีแบบเป็นผงด้วยใช่ไหมคะ
แบบเป็นถุงครับอันนี้เป็นผง
อันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
น้ำมัน อันนี้ชุดหนึ่งราคา180ครับ
180ถ้าซื้อนี้อย่างเดียว
หินเฉพาะฉีดหิน80 บาทครับ
80 บาทเอาครึ่งหนึ่งได้ไหมคะ
ครึ่งหนึ่งก็ได้ครับเดี๋ยวหักให้
40 บาทหั่นให้ได้ <laughs> หั่นให้ได้ด้วยส่วนนี้ก็เป็นผงแล้วอุ๊ยอุ๊ยผงจริงจ้ะอุ๊ยหลายทำไมมีสองสีล่ะ
มันไม้แก่กับไม้อ่อนครับ
ไม้อันไหนแก่
อันนี้ไม้แก่อันนี้ไม้อ่อนครับ
อ๋อไม้แก่ไม้อ่อนนะคะ
ตรงนี้แค่ตรง
โอเคได้
มันคุณภาพเหมือนกันครับต่างกันแค่สีครับ
คุณภาพเหมือนกันโอเคได้ค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ก็รับค่ะ
เกาลัด
แล้วแต่
หนูชิมได้ไหม
ได้
ได้
แต่ไม่อันนั้นกินไม่ได้หรอก
อันนี้คือ แกะไว้นานแล้วเหรอคะ
มันดิบ
อ๋อมันดิบอันนี้มันดิบนะเหลืองๆอย่ามาซื้อนะคะดิบๆนะ
จ้ะ
ต้องซื้อที่มันคั่วแล้วก็คือสีน้ำตาลแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมค่ะ อร่อย แม่ขายโลเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยเดียวลูก
โลละ100นะคะ
สักหน่อยก็ได้หรอ
ได้ค่ะนะคะโลละ100นะทุกคน โอเค เดี๋ยวหนูมาเดี๋ยวไปถ่ายตลาดก่อนนะคะแม่อยู่แถวนี้ใช่ไหม
อยู่แถวนี้
โอเคขอบคุณค่ะ
อย่าโกหกแม่นะ
เฮ้ยมึงกูเจอแล้ว ร้านที่กูถูกใจร้านที่กูตามหามานี่เข้ามา โอ้ย สวัสดีค่ะ ราคาเท่าไหร่เนี่ย
280
ทุกอันเลยเหรอ
ใช่ถ้ายาวสั้นก็300
อุ้ยสั้นก็300อุ้ยมีเยอะมากมีเยอะมากขอลองได้ไหมคะ ได้นะคะ มา เดี๋ยวว้าย หลุดเลย กลายเป็นแม่ชีไปเลยค่ะตอนแรกว่าจะลองวิกนะคะ ผมนางหลุดก่อนเลยเหมือนแบบว่าอยากให้ฉันซื้อมากๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวดูเราจะมาลองอันนี้เลยในเมื่อนางเลือกเราแล้วนะคะว่ามันต้องเหมาะกับฉันมากๆนะคะวิธีการสวมเนี่ย ก้มหัวไหม อ่ะลองดูนะคะ ทุกคนจะอาจจะเหมือนแอเรียลนะคะแต่ฉัน เหมือนพี่หงาคาราวานมากค่ะ ว้ายไม่ชีอีกแล้วค่ะ มาดูกันนะคะว่าจะเหมือนพิงกี้ไหมทุกคนเวลาฉันแต่งหญิงเนี่ยทุกคนจะบอกฉันว่าฉันแต่งหญิงแล้วเหมือนพิงกี้สาวิกามากนะคะ ทุกคนบอกนั่นคือสิ่งที่โกหกความเป็นจริงแล้ว กูเหมือนเสกโลโซค่ะ นะคะ เสกโลโซไปเลยค่ะ อลังการมาก500ค่ะ100ได้ไหมคะ
500จ้ะ
100ไม่ได้ด้วย
ร้อยหนึ่งทำเอาเอง
ทำมาเองด้วยค่ะลดค่ะ เอา ตอนนี้เรามาอยู่กันหน้าร้านข้าวฟืนป้าแก้วนะครับเขาบอกว่า เป็นอาหารของที่นี่นะคะก็คือเป็นอาหารของ ถ้ามาแม่สายเนี่ยต้องกินข้าวฟืนเพราะว่ามันหาที่อื่นไม่ได้ดังนั้นร้านนี้ค่ะเป็นร้านดั้งเดิมแล้วก็ขึ้นชื่อดังนั้นเวลาที่ใครมาจะต้องมากินร้านนี้คนเยอะมากวันนี้กูจะได้กินไหม
ลูกเอาแบบไหนเจ้า
มียังไงบ้างคะ
ลูกจะเอาแบบไหนเอารวมมิตรเอาแบบข้าวฟืนทำได้
เอาข้าวฟืนค่ะ
เอาเป็นน้ำก็เจ้า
เอายำก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวรวมเลยเนาะ
เดี๋ยวมาดูจ้ะ หนูไม่เคยกินอ่ะ
หนูไม่เคยกินเดี๋ยว
ใช่หนูไม่รู้เลยคืออะไรอ่ะ
ไม่เคยกินก็ต้องลองค่ะ
โอเค อ่ะ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ถั่วลิสงค่ะ
ถั่วลิสง
อันนี้ถั่วลันเตา
นั่นถั่วลันเตาสีเหลืองถั่วลิสงจะสีม่วงนะคะ
นี่ถั่วลันเตานะคะ
โอเค รวมให้หนูได้ไหม
รวมทุกอย่าง
โอเครวมทุกอย่างเลยค่ะ เอาทุกอย่างเลยอ่ะตื่นเต้นนะ
เอากี่ถ้วยคะ
เอาหนึ่งถ้วยค่ะ กินคนเดียวค่ะตากล้องไม่ต้องกินค่ะ
ไข่ไม่ต้องกิน
ไม่ต้องกินอิ่มแล้วใช่ใช่ไหมอิ่มแล้วเนาะโอเคดีมาก
อิ่มแล้ว อันนี้ข้าวพืชทอดค่ะ
ข้าวฟืนทอดนะคะก็ทำเพิ่มความกรอบใช่ไหม
ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วลิสงนะคะ
ค่ะ
พริก อันนี้อะไรคะ
นี่ตะเกียว
เต้าเจี้ยว
นี่เต้าหู้
เต้าหู้
เจียว
หอมเจียวค่ะ
ใส่ชูรสไหม
ใส่ค่ะ เกลือชูรสน้ำตาลค่ะ
ขิงค่ะ
ขิงน้ำขิงนะ
ซีอิ๊วค่ะ
อือฮึ ซีอิ๊วค่ะแล้วก็น้ำมะนาวแล้วก็ผักรวมค่ะ
ค่ะ กระเทียมค่ะ
น้ำมะเขือเทศด้วยนะบอกเลย
น้ำมะเขือเทศ
เขาบอกว่าหากินได้แค่ที่นี่นะที่แม่สายเท่านั้นเนาะ แล้วก็ต้องมาร้านนี้เท่านั้นเพราะว่าขึ้นชื่อมาก เราจะ search ข้อมูลตั้งแต่แบงคอกแล้วนะคะที่จะมากินที่นี่ เนาะ คุณพี่เป็นรถเซลพี่ไม่ได้ล็อกรถตาวาเลน
ไปเร็วๆเดี๋ยวไม่ทันรถกูเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดให้หมดทุกอย่างไปเลยค่ะ